สวัสดีค่ะนักเรียน ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 10 แล้วนะคะ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 มีนาคม 2564 นะคะ มาเริ่มใบงานแรกกันเลยนะคะ วิชาภาษาไทย ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำจากแถบประโยคนะคะ พร้อมกันเขียนให้ถูกต้องทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะ นักเรียนฝึกอ่านก่อนนะพออ่านว่าอะไรนักเรียนก็เอามาเขียนเป็นคำนะคะ ในข้อที่ 2 ให้นักเรียนคัดไทยนะคะ คัดไทยและอัดคลิปวิดีโอส่งครูเหมือนเดิมนะคะ เหมือนครั้งที่แล้วคุณครูเปิดอ่านเปิดดู ทุกคนนะคะ ให้นักเรียนเปิด อัดคลิปมาส่งครูด้วย ต่อไปแผ่นต่อไปคือให้นักเรียนแต่งประโยคต่อไปนี้นะคะ มันจะเป็นคำควบกล้ำนะคะ คืออย่างเช่นข้อ 1 เกล็ดปลาอย่างเงี้ยค่ะ มี 6 ข้อนะคะ ข้อ 2 จับคู่ ให้มีความสัมพันธ์กันนะคะ อย่างเช่นคำว่าคล่องแคล่ว แพลวพลาวอย่างเงี้ยนะคะ พอนักเรียนจับคู่เสร็จแล้วนักเรียนทางด้านขวามือของนักเรียนนักเรียนเอามาเขียน ให้ครูด้วยนะคะ พอถึงข้อ 3 นะคะ ให้นักเรียนคิดหาพยัญชนะ คำควบกล้ำตัวอื่นๆ พร้อมกับยกตัวอย่างเพิ่มเติมมาอีก 3 คำนะคะ ครูมีให้แล้ว 1 คำ นักเรียนหาเพิ่มอีก 3 คำนะคะ ต่อไปวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ก็ จงเขียนจำนวนการลดไปทีละ 2 ทีละ 2 ทีละ 2 จนพอดี ให้นักเรียนทำในเศษกระดาษข้างนอกก่อน นับจำนวนครั้งได้เท่าไหร่แล้วนักเรียนก็เอามาใส่ในช่องสี่เหลี่ยม ครูมีให้ 20 ข้อนะคะ นับลดก็ลบออกนั่นเอง ต่อไป จงหาคำตอบ มาเติมในตารางการหารจากสูตรคูณแม่ 2 นะคะ ให้นักเรียนดู 12 ข้อนะคะ เติมตัวเลขลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กันให้ถูกต้องแม่ 2 เหมือนกัน ง่ายๆ หลับตาทำก็ได้ จงเขียน จำนวนของการลดไปทีละ 3 ทีละ 3 ทีละ 3 ไปเรื่อยๆ ได้จำนวนกี่ครั้งให้นักเรียนตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างนะคะ ต่อไปวิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนอ่านข้อความที่อยู่ด้านบนในการป้องกัน ไฟฟ้าดูดนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ดูว่า นักเรียนอ่านข้อความเสร็จแล้ว นักเรียนตอบคำถามว่านักเรียนมีวิธีป้องกันตัวเองจากการไฟฟ้าดูดอย่างไรนะคะ พอเสร็จปั๊บคุณครูมีภาพให้ข้างล่างให้นักเรียนระบายสีนะคะ ต่อไปวิชาสังคมค่ะนักเรียน พื้นที่ภาคกลางนะคะ แผนที่ประเทศไทยนะคะ ครูมี รายชื่อแต่ละจังหวัด ให้อยู่แล้วนะคะ ของภาคกลางนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อจังหวัดและระบายสีภาคกลาง ตั้งแต่1ถึง22เลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนระบายสีให้สวยงามครูมีตัวอย่างให้อยู่ด้านข้างนะคะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนด ให้เขียนแผนผังความคิด วัฒนธรรมและประเพณีที่สำคัญของคนไทยนะคะ วัฒนธรรมประเพณีของคนไทยมีอยู่มากมายอย่างเช่น ประเพณีสงกรานต์อย่างเงี้ยค่ะ วันสำคัญทางพุทธศาสนาที่ผ่านมาก็วัน มาฆบูชาใช่ไหมคะ ประเพณี ลอยกระทงอย่างเงี้ย นักเรียนนำที่อยู่ข้างบนนะคะ มาใส่ใน mind mapping ให้ สวยงามนะคะ ต่อไปวิชาการงานนะคะ การงานก็เป็นข้อสอบคะแนนเต็ม10คะแนนนะคะนักเรียนอ่านข้อสอบเสร็จปั๊บนักเรียนก็กามาให้ครูด้วยนะคะ10ข้อ10คะแนนค่ะกาข้อที่ถูกต้องที่สุดนะคะ แค่นี้ค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ